พี่น้องเอ้ย ลพบุรีเอ้ย ถ้าพวกเราไม่มีบุญร่วมกันผมก็คงจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แน่นอน เวทีรถแห่นี้การันตี ว่าพวกเรามีบุญร่วมกันครับพี่น้องครับขอเสียงคนมีบุญหน่อย วัยรุ่นลพบุรี ทราบข่าวมาว่าแรงดีจริงหรือเปล่า ทำไมผมถึงรู้ เพราะที่นี่คือบ้านหลังที่สองของผม ผมเติบโตที่นี่ ได้ดีจากที่นี่ ได้ดีเพราะลพบุรีครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลย เราเป็นพี่น้องกันเราเป็นคนแผ่นดินเดียวกันนะบ้านเกิดผมอยู่ขอนแก่นแต่ผมมาเติบโตที่นี่เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากจะมอบพลังให้พี่น้องชาวลพบุรีทุกทุกคนเลย จำเพลงนี้ได้ไหม มันมาอีกแล้ว มาเรียงมาเรียง มาเรียงมาเรียง มันมากับเพลงเมา มาพร้อมเพลงดาวพร้อมแนวลูกทุ่งเดินทางเราพวกเขาเรา สองมือพยุงขวดเหล้าตามเคย มันมาอีกแล้ว ฟังเออาโครมเรา บอกแล้วได้ฟังชื่อมันว่าเคย ไอ้เรื่องเรามาตามเคยฉันมาเลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเรา ตามทุกคนเราดื่มให้ดื่มด้วยกันเอาเลยเพื่อนฉันมากันที่เราเมา เพื่อนอกหักเรารักทิ้งซะเพื่อนเมาเหล้าพี่สนเข้าใจดี เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแรงข่าว หญิงผู้ยังมีช่างไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ไว้ไฟสิ้นดี เมียพี่มีชู้ เอาหลายสุดเลย ขอเสียงสุภาพบุรุษหน่อย ขอเสียงสุภาพบุรุษหน่อยที่ถูกเมียทิ้ง ผมว่าไม่น่ามีนะเพราะว่าแต่ละคนที่มานี่นี่สมหวังกันทุกคนเลยใช่ไหมดูหน้าตาดูรอยยิ้มแล้วเนี่ยขอเสียงคนอกหักหน่อยครับพี่น้องครับ สิ่งที่คุณจะได้รับวันนี้ที่ถูกแฟนทิ้ง คุณจะได้รับอิสรภาพแน่นอน ส่วนคนที่ทิ้งเราไปเขาก็ไปรับกรรมต่อ มันก็มีอยู่แค่นั้นเอง ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ถูกต้องเอาอีกสักยกเลย ยกที่หนึ่ง One, two, one, two, three, four. ไว้ด้วย ฟังเสียงซอจากอีสานใต้ขอเสียงปรบมือนะครับ เมียพี่มีชู้ คนรู้กันสัตว์ อยู่กันตั้งแปดเก้าปี ลูกสองคนน้ำมันอย่างนี้ก็เปลี่ยนวิธีละแม่พี่ ที่นา สิ้นทำจากสีทำใจฉันชอบเรียนแบบเหมือนดาราหูฟังไม่รู้ดูตาเป็นไปรักตัวหัวใจชอบแตก หัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผู้ดีชไหนไม่เป็นไรถึงทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแปลงที่นอนไปตั้ง กี่หนเมียพี่มีชู้ ทุกคนเลยทุกคนเลยทุกคนทุกคน ทุกคนเลยครับทุกคนเลยครับ ขอบคุณคนที่ให้ความร่วมมือผมยกย่องว่าคุณคือวีรบุรุษและวีรสตรี ส่วนใครที่ ส่วนใครที่แบบยังเก้ๆกังๆยังไงดีสรุปมาดูคอนเสิร์ตหรือมาปฏิบัติธรรมกันเหรอครับ ทุกคนเลย สุดยอด โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน จึงได้ใจร้อนหยอกย้อนกันเดียว ไอ้กรอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญโอ้เราจากในลองหันมายิ้มก่อนสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆจนดวงใจเราทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือนฉันมีฟ้าเป็นบน ฉันมีแผ่นดินเหมือนดังพื้นเพื่อน เขาเขาเป็นเพื่อนเตือนให้สุขใจ ในช่วงนี้กลางหัวใจของดวงฤทัย ยืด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 ชุดทำให้เราได้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่านาจะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจ้า ลพบุรี ให้ปรบมือขอให้แข็งแรง